มาชมความงามของผ้าไหมอีกหนึ่งผืนนะครับ เป็นไหมทอมือเหมือนกันนะครับ ผืนนี้ก็ใช้ไหมทอนะครับ แล้วก็ทอด้วยสามจกนะครับ นี่คือความเงาของไหมผืนนี้นะครับ ดูด้านข้างนะครับ หรือจะดูด้านแบบนี้นะครับ รับรองว่าเงาสุดๆเลยนะครับ นะครับ นี่คือความเงางามของไหมผืนนี้นะครับ ซึ่งใช้กระบวนการทอมือนะครับ เป็นลายหงส์คู่นะครับ บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยความมี เรียกว่าความมีชาติมีตระกูลเลยทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ หงส์คู่ ที่สำคัญก็คืออัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซับผ้ากาวด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซับเองอีกนะครับ ความยาวของผ้ารอบวงก็คือจะอยู่ที่ประมาณร้อยเอ่อสองร้อยเซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ส่วนความสูงหรือความกว้างก็จะอยู่ที่ร้อยสิบนะครับ ซึ่งผืนนี้ก็เงางามทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือความเงาของผ้านะครับ รับรองว่าได้ไปนี่คือไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ นะครับ นี่คือความเงาของผ้านะครับ รับรองว่าได้ไปนี่คือไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ ที่ข้อความด้านล่างของภาพนะครับ เดี๋ยวจะส่งข้อความเบอร์โทรศัพท์พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ไปให้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจ มีผืนเดียวเหมือนกันนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ นะครับ นี่คือผ้าทอมือจากสุโขทัยนะครับ เป็นสามเชิงสามชั้นเลยนะครับ รับรองว่าใส่แล้วอลังการสวยกว่าคนอื่นๆแน่นอนเลยนะครับ อย่าลืมทักมาสอบถามได้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ